ฉันเหนื่อยจังเลยนะเหนื่อยล้ามากเลยอ่ะวันนี้ โอ้ฉันนอนดีกว่านะไม่ไหวจริงๆเลยนะเออเช้าแล้วสินะเป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ยสิบแปดอย่างนั้นละโอ้หกโมงงั้นตื่นมาหกโมงเย็นเลยเหรออ้ายฉันลุกก่อนเลยกว่าพอดีฉันนอนอิ่มแล้วนะนะเออไหนกระเป๋าของฉันฉันสะพายมันดีกว่าสะพายมันก่อนนะฮึบเรียบร้อยฉันสะพายมันเรียบร้อยนะโอเค เกาะใส่ให้เรียบร้อยอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะทุกผู้ชมเนาะเออเอ้าทำไมเสื้อมันเดี๋ยวนะเอ๊ะสวมเข้าไปมันจะถอดออกมาเลยอะ ถอดชุดให้ต้องเป็นอย่างนี้ปะน่าจะมีอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชม งั้นเราก็ถอดเกราะออกซะก่อนเกราะเอาไว้นะท่านผู้ชมมันเหมือนจะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนเนาะเหมือนเราจะใส่ไม่ได้นะเพราะว่าเรามันเราจะถอดอันนี้ออกมาเสื้อนะท่านผู้ชม แต่การป้องกันเรามันร้อยอยู่นะท่านผู้ชม ดูเห็นปะมันร้อยเลยเพราะว่าอย่างนั้นเราก็มันได้อยู่โอเคแล้วก็ใส่อุปกรณ์เลยนี่คืออาวุธของฉันมีไม้เบสบอลแล้วก็ขวานแล้วก็กระบองตำรวจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปืนยัดไว้เลยนะโอเคไหนดูซิว่าวันนี้เราต้องทำอะไรฉันตื่นเช้ามาไม่ใช่เช้าดิตื่นเย็นมาเป็นเวลาหกโมงเย็นนะ จะเป็นบ้านด้านหน้าที่เรายังไม่ได้ไปฟาร์มจะเป็นหน้าบ้านของเรานะท่านผู้ชมโอเคโอ้กว่าจะฟาร์มหมดนะเนี่ยให้ตายสิโอเค ฉันขอดูรถก่อนแล้วกันเพราะว่าเมื่อ อี พี ที่แล้วเราบอกไว้ว่าเราจะมาแงะรถกันนะครับท่านผู้ชม นี่คือก็นี่ก็คือศพพวกซอมบี้ที่เราฆ่าไป แบบเพียบเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ดูที่เราแงะอะไรได้บ้างเพิ่มทักษะนะครับท่านผู้ชมเนาะวันนี้เราต้องได้รถหรือเปล่าหวังว่าเราจะได้รถนะวันนี้สิ่งที่เราแงะได้ก็คือไฟนะครับทุกคนคือไฟนะในตอนนี้เราแงะไฟออกมาได้แค่นั้นเลยเราก็ใส่กลับคืนนะครับ อ่าเราเปิดทักษะไปด้วยนะเห็นไหมมันจะขึ้นมาใช่ไหมท่านผู้ชมทักษะนะโอเค เราถอดออกอ่าต่อไปน่าจะเป็นกระจก หรือไม่ก็นี่เลยฝากระโปรงรถนะท่านผู้ชมสามารถถอดได้ นี่เราก็ใส่เข้าไปนะท่านผู้ชม อุปกรณ์หายไปอุปกรณ์อะไรวะ โอเคเราก็อัพไปเรียบร้อยนะระดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเราสามารถถอดออกออกได้เลยปะถอดออกแล้วก็ใส่เข้าใหม่นะท่านผู้ชม ไม่เพิ่มนะครับท่านผู้ชมอ่ะเหมือนจะล้มเหลวนะในการใส่ อ่ะเห็นไหมมันจะเพิ่มเร็วแบบปรูดขึ้นมาเลยถ้าแบบหลอดเต็มนะท่านผู้ชมมันปรูดขึ้นมาเลยงั้นเราก็กินให้มันอิ่มนะ กินให้เต็มหลอดอะเห็นไหมตอนนี้ให้มันเต็มหลอดไปเลยก็ดีเหมือนกันเราจะได้เคลียร์นะ โอเคเรามาดูแผนที่กันว่าเราควรไปตรงไหนต่อกันดีผมว่าผมจะไปบ้านด้านหน้านะไปฟาร์มกัน let's go เป็นเวลาดึกมากแล้วด้วยนะแต่ไม่เป็นไรเราไม่กลัวเว้ยขอดูอาวุธก่อนแล้วกันว่าเรามีอะไรบ้างมีมีดนะท่านผู้ชมขอเอาไว้เอ่อเราควรทิ้ง <laughs> เราควรทิ้งอันนี้ค้อนมาใช้เพิ่มไปที่เข็มขัดซ้าย เราถือเป็นค้อนนะ เราต้องย่องไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวซอมบี้มันได้ยินเสียงพวกเราต้องค่อยๆไปเหมือนผมจะเจอเป็นกระเป๋านักเรียนนะครับผมจะถือมือลองเลยอาจจะได้ใช้แน่นอน เดี๋ยวดูซิว่ามันพื้นที่มันเท่าไหร่ยี่สิบสองว่ายี่สิบแปดนะท่านผู้ชมอาจจะได้ใช้นะครับโว้ยลูกซองท่านผู้ชมลูกซองแฝดนะครับน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยอ๋อสี่จุดสี่จุดสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมเทปกาวเราก็เก็บไปเลยเทปกาวเราจำเป็นนะครับเก็บไว้ในกระเป๋าหน้าท้องนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ลูกกระสุนลูกซองแล้วก็เก็บไว้ในนี้เลยโอเคไฟฉายเราใช้ไหมเนี่ยไม่น่าใช้มั้งชุดเราก็ไม่น่าได้ใช้โอเค แล้วก็อาหารกระป๋องเราเก็บไปเลยใส่ที่กระเป๋านักเรียนนะครับท่านผู้ชมโอเคแก้วกระทะกระทะเหมือนจะเราต้อง น่าจะต้องได้ใช้นะครับท่านผู้ชมถาดอาหารทุกอย่างแล้วก็ถาดขนมเอาไปด้วยเลยผ้าเช็ดจานเอาไปด้วยอาหารสดนะ น่าจะต้องได้ใช้เก็บไปเลยมันจะเต็มเร็วจังเลย <laughs> มีอะไรไหมอันนี้ห้องน้ำไม่มีอะไร อันนี้เป็นห้องนอนนะท่านผู้ชมน่าจะไม่มีอะไรโอเคอันนี้เราเคลียร์ mark ไว้เลยห้องนี้เคลียร์นะ mark ไว้เลยนะท่านผู้ชมนี่ เรียบร้อยมาไปบ้านต่อไปกันเหมือนจะมีตัวนะตรงนี้เยอะเลยวะ เออเยอะมากท่านผู้ชมไม่เป็นไรเราค่อยๆเคลียร์ไปมันจะไปบ้านหลังนี้ก่อนมีตัวไหมเนี่ย บ้านหลังนี้ประตูเปิดได้ไปก่อนเปิดไปได้หน้าต่างอะ โอเค โอเค หนังสือมีอะไรบ้างการทำอาหารนะนิตยสารแล้วก็การหาของเล่นอ๋อการการหาของเล่มสามนะน่าจะต้องใช้ ไม่เสียงอะไรปะคิดไปเองแหละเดี๋ยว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  แป๊บหนึ่งนะ มันจะมีอีกชั้นหนึ่งอ๋อนี่ไงชั้นอีกชั้นหนึ่งงานโลหะแล้วก็โอเคพยาบาลเล่มห้า งานช่างไฟฟ้าเล่มสี่เอาไปเลยกระเป๋าน้ำหนักเท่าไหร่ละสิบแปดนะเหลืออีกสิบจานถ้วยถาดทอดอบอาหารเฮ้ยเสียงอะไรวะซอมบี้ปะวะ กูว่าแล้วออกมา เรียบร้อยแสดงว่าคนนี้น่าจะฆ่าตัวตายในห้องน้ำนะดูส่งแล้วเดี๋ยวดูซิในลูเกะข้างข้างที่นอนมันมีอะไรบ้างอันนี้อะไรอ่ะคุณยังไม่ได้อ่านอะไรไม่รู้อ่ะเก็บก่อนตู้เย็น เก็บไปแล้วป่ะอันนี้เคลียร์ mark ไว้เลยท่านผู้ชมเคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยวมาข้างๆยังเคลียร์ยังน่าจะเคลียร์หมดแล้วนะจะมีแต่ตรงนี้ซอมบี้นะท่านผู้ชมนะโอเค ตัวนี้ซอมบี้มันเยอะดิ มามาล่อมาล่อมาเดินมาไม่นะ มาสิวะ ก็เหมือนเก่งอะแหละเหมือนเก่งอะเดี๋ยวเดินมาหาเดี๋ยวเหมือนเก่งอะเดี๋ยว เหมือนเก่งอะเดี๋ยว เหมือนเก่งอะเดี๋ยวเหมือนเก่งอะดิเดินมาแค่สองตัวมันจะเป็นธนูหน้าไม้นะท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ย drop ธนูหน้าไม้เฉยมีอีกปะมีแต่แถวในบ้านนะท่านผู้ชมน่าจะไม่มีละมีแค่ตรงนี้ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งตีหนึ่งห้าสิบนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อย เพื่อนก็ตายหมดแล้ว เพื่อนก็ตายหมดแล้วโอเคไหนดูเช็คดิว่ามีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลยนะป่า let's go เอ้ยมีประตูตรงนี้เปิดได้ปะเปิดไม่ได้ ค่อยๆท่านผู้ชม มันจะมีซอมบี้ที่เข้าประตูอยู่ ผมไม่มั่นใจว่ามันเยอะเท่าไหร่กี่ตัวนะในนั้น ขอเปิดขอเปิดไฟก่อนแล้วกัน ประตูมันจะพังแล้ว ผมบอกแล้วว่ามันเยอะนะผู้ชม <laughs> ไอ้เชี่ยแม่งโคตรเยอะอะไรวะเนี่ยเยอะไปไหนเนี่ย อยู่ในนั้นทำไมวะเนี่ย รวมปาร์ตี้หรือไงวะ จะทำปาร์ตี้กันเหรอจะฉลองกันเหรอ ปาร์ตี้หมู่อะไรเงี้ย เรียบร้อย เออหน้าต่าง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 ระวังเลยสิหน้าต่างจะแตกไอ้หนู เสียงดังนะหน้าต่างเนี่ยถ้ามันแตกมาทำไงอ่ะ พวกซอมบี้เวเลย มีลูกดอกหน้าไม้แต่ไม่มีหน้าไม้ให้มียาแก้ปวดแผนที่หลุยวิว อ่านเลยแล้วก็ทิ้งอ่านแล้วก็ทิ้ง มาถึงเวลามาเช็คบ้านกันโอ้ยปืน เอ สิบสี่ อีกแล้วเหรอเกาะโอ้โหมีปืนอยู่ในกล่องด้วยนะน่ะไว้ในกล่องเลยปะเนี่ยได้ด้วยโอเคโอ้กระสุนยัดเข้าไปไม่ได้แล้ว โอ้โหเยอะมากเลยงั้นเราเคลียร์ก่อนเราดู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 ของก่อนนะกันอันนี้ซาวบูทเก็บไว้เลยงั้นเราเคลียร์ของก่อนนะท่านผู้ชม เฮ้ยนี่ไงเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอันนี้จำเป็นนะท่านผู้ชมขาดไม่ได้นะอันเนี้ยเราจะสามารถเปิดเครื่องปั่นไฟฟ้าได้นะน้ำหนักอันนี้คืออะไรวะเทปอะเครื่องเล่นเทปแล้วก็มีวิทยุด้วยนะน่าจะต้องใช้หรือเปล่าเอาไปด้วยแล้วกันเผื่อเราได้เปิดเล่นดูนะท่านผู้ชมการตกปลา โอเคชั้นนั้นน่าจะหมดแล้วต่อไปเป็นห้องโอ้มันทำอะไรไปในห้องน้ำปาร์ตี้กันเหรอโอเคมิดเกียร์จิติกอุ้ยลูกโม่จุดสี่ห้าด้วยยัดแค่วิตามินแล้วก็ยานอนหลับลูกโม่จุดสี่ห้าเหี้ยความแรงก็แรงมากๆเลยแหละเนาะก็เกือบเขียวอะตอนนี้ก็เกือบเขียวแต่ว่าสภาพอะดีมากวันนี้สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยเก็บไปด้วยแล้วกันแก้เยติกนะ น่าจะได้ใช้อัดไปด้วยแล้วกันแก้เยติกเอ๊ะอันนั้นกางเกงอะไรวะกางเกงหนังปะอะไรวะน่ะเช็คไปดูไม่ได้ด้วย ขนมปังเน่ายังเนี่ยเน่าเสียง่ายแต่ยังไม่เน่านะท่านผู้ชมยังสดอยู่เลยงานเก็บไปด้วย โอเค โอเคอาหารกระป๋องนะท่านผู้ชมอันนี้เราทิ้งเลยอาหารกระป๋องเราก็จะเก็บหมดเลยปึ๊บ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 น้ำหนักเราก็เพิ่มมาหนึ่งขีดแล้วโอเคเคลียร์เราต้องกลับบ้านไป เอาของไปใช้ละเอาของไปวางแล้วแล้วก็กระเป๋าปืนถือมือหลักเลยโอเคไป let's go โหหนักมากเลยต้องรีบแล้วเราต้องรีบวิ่งแล้วท่านผู้ชมผิดทางมันจะหนักมากเลยท่านผู้ชมโอ้ยฉันหนักอะจะต้องรีบวิ่งขึ้นไป ที่บ้านเราโอเค ฉันมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวฉันจะกระเป๋าปืน ผมว่าไอ้พวกกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าปืนเนี่ยเราเอาวางดีกว่าไหมเอามาวางดีกว่านะท่านผู้ชมวางที่พื้นเนี่ยเออนี่เออเนี่ยเห็นปะเห็นไหมสั่งกระเป๋าวางที่พื้นเนี่ย นี่เราก็หยิบเข้ามาเลยโอเคหนักอยู่กระเป๋าว่างนี่เห็นปะเราก็จะใส่เข้าไปเลยอ่าแล้วก็กระเป๋ากระสุนลูกซองยัดเข้าไปนี่เห็นปะแล้วตู้เราก็จะว่างด้วยเห็นปะเออสวยจัดบอกเลย โอเคเดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อนว่าเราจะไปตรงไหนกันขอสักสองหลังนะท่านผู้ชมมันจะฟาร์มสักสองหลังนะเราจะลงไปที่แถวนี้กันหรือไม่เราก็ไปทางนี้กันอืมไปทางไหนกันดีนะ งั้นเราไปทางนี้ก่อนท่านผู้ชมไปทางนี้แล้วก็มุ่งไปทางนี้เลย ดูรอบๆด้วยว่ามีซอมบี้หรือเปล่านะโอเค มันจะมีซอมบี้ที่มันกระจายกันอยู่ไม่รวมตัวกันเอ๊ะเหมือนจะมีซอมบี้ที่เป็นผู้รอดชีวิตแต่เขาไม่รอดแล้วนะ เสียใจด้วยที่คุณมีเป็นถุงมือนะครับเราสามารถใหญ่เลย ผมขอถุงมือแล้วกันนะคุณอะไรไม่รู้ โอเคเหมือนจะเป็นร้านนะท่านผู้ชมเป็นร้านอาหารนะเราต้องไปนะตรงนั้นนะเราต้องไปนะเพราะว่ามันเป็นอาหารพวกอาหารดิบนะท่านผู้ชม พวกอาหารดิบเราต้องไปเอา เวละกระจกจะแตกไหมเนี่ยเชี่ยเยอะเลย เราต้องเคลียร์ เดี๋ยวมันทำร้านพังนะท่านผู้ชมมีอะไรบ้างหมวกกันน็อกขอใส่ก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัยเพราะมันกันร้อยมากเลยเนี่ย ค้อนชั้นแรงโทษทีแล้วกัน เรียบร้อยเคลียร์หมดครับท่านผู้ชม มีผู้รอดชีวิต ที่ไม่รอดกระจกแตกหนึ่ง ล้มไปดิ โอเคไม่ล้มฉันก็ฟาดแกก็ได้วะเป๋าน้ำหนักเท่าไหร่ สิบแปดเหมือนกันแต่ว่าเราเอาไปไม่ได้ ชิปหายแล้ว แม่งเยอะว่ะแม่งเยอะว่ะไม่ได้ละไม่ได้ละต้องใช้ละต้องใช้ไม้เบสละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเคลียร์หมดได้ได้วะ ฉันเคลียร์หมดก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอย่าลุกขึ้นมา โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวขอฟาร์ม ให้หมดก่อนตรงนี้แถวนี้นะท่านผู้ชมโอเคมา let's go โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็นั่งรถขึ้นมานะ อ่าของที่เราฟาร์มมาได้ก็คือเป็นเอ่ออย่างเช่นเอ่อพวกอ่าหนังสือนะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรเลยนี้ดีกว่า โอเคเหมือนเราจะมีรถนะท่านผู้ชมตอนนี้มันก็เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ พอดีเราเจอรถที่มันมีกุญแจนะท่านผู้ชมดีมากเลย ขอดูหลังรถก่อนว่ามีอะไรบ้างไม่มีอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะถือเป็นกระเป๋าแล้วกันเป็นมือรองนะโอเค มันจะเปิดไม่ได้นะท่านผู้ชมเข้าทางไหนได้บ้างวะเนี่ยจะมีทางนี้แหละเราต้องแยกชิ้นส่วนมาแล้วประตูหลังเนี่ยขออนุญาตแยกชิ้นส่วนแล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะเพราะเราต้องเข้าไปเอาพวกอาหารที่มันกำลังจะเน่าเสียโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออ่าฟาร์มพวกนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิปเลยนะ เพราะว่ามันนานแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ โอเค โอเค let's go เช็คในตู้ดิมัสตาร์ดในชั้นนี้ก็เกลี้ยงเกลี้ยงหมดเลยเฮ้ยไม่มีอะไรเหรอชีสโอเคสวย อันนี้เป็นห้องน้ำนะผู้ชม โอ้ยไม่มีอะไรเลยอะ พิซซ่ามันอยู่ด้านในอะไม่ไม่ไม่ได้นั่งที่พื้นดิโอเคนั่งอันนี้ไงสามารถนั่งแล้วก็มาเอาได้พิซซ่า โอเคสรุปมันก็ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมเนาะสรุปในเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะเชียร์ละซอมบี้เต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้มาจากไหนซอมบี้มาจากไหน เดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยมันเยอะเกินหน้าต่างเราไม่แตกใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเราง่วงมากตอนนี้เราเหนื่อยมาก เราฟาดไม่ตายเลย มีหน้าไม้ หมายถึงลูกดอกหน้าไม้นะผู้ชมแต่หน้าไม้ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเราต้องหาหน้าไม้ด้วยนะจำเป็นมากไอ้หน้าไม้เนี่ยแต่ผมงงมากทำไมมันมายืนอะไรตรงนี้วะ ผมว่าวิทยุแน่เลยอ่ะกูแยกชิ้นส่วนเลยเรียบร้อยกูแงะบอกเลยว่ากูแงะโอเคท่านผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะเราก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะผู้ชมเนาะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปโอเคครับเจอกันครับ บ๊ายบาย